สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องไปเมื่อจุกุสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงิน Channel เนาะทุกคนวันนี้ก็จะมากินข้าวเย็นกันเนาะทุกคน อันนี้ก็คือ ตำหมักถั่วนั่นเองเนาะทุกคนนี้ก็ตำหมักถั่วอีสานบ้านเรานั่นเอง อืม อันนี้ก็จะเป็น ต้มเลือดนั่นเองเนาะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น ต้มเขียวหวานเนาะทุกคนมา มาทุกคนมากินด้วยกันเนาะ วันนี้เราก็จะมากินข้าวเหนียวดำนั่นเองเนาะทุกคน อันนี้ก็คือเจ้านายเพื่อนเป็นคนสื่อเนาะทุกคนเนาะ อันนี้เอาออกไว้ก่อนเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ามันเกะกะอืม แล้วก็จะมากิน อันนี้คือข้าวเย็นนะคะทุกคน อ่า สวัสดีปีใหม่นั่นเองเนาะทุกคนเนาะ จงขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะทุกคน เอฟ ซี ทุก คนที่น่ารักทั้งนั้นเนาะ ก็จะเป็นข้าว ข้าวเหนียวดำเนาะทุกคน มากินกับตำมัดถั่ว อืม อร่อยมากทุกคนก็ กินข้าวคนเดียวตามเคยนั่นเองเนาะ เมื่อวานนี้ก็ไปกินเหลงกับเพื่อนเนาะทุกคน วันนี้ก็กิน ข้าวคนเดียวตามที่เคยเหมือนเดิม ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวดำเนี่ยทุกคน แบบว่า เอามาแล้วก็ขูดมะพร้าวใส่แล้วก็ใส่น้ำตาลก็ สามารถทำเป็นของหวานได้เนาะ แล้วแต่ชอบนะทุกคนเนาะ อืม กลับมาสู่ เสียดายไม่มีใบแมงลักเนาะ กินกับใบแมงลักยิ่งอร่อย อืมก็คือสิต้มเลือดหมูเนาะทุกคนก็เจ้านายทำให้เนาะ อืม อร่อยมาก กินกับข้าวเหนียวดำเนาะ คน ประมาณนี้เนาะ กินแล้วก็คิดฮอดพ่อแม่เนาะทุกคน คิดฮอดอีสานบ้านเรานั่นเอง ปีใหม่ปีนี้ไปเที่ยวไหนคะทุกคน ไม่ได้ไปเที่ยวกะ คอมเมนต์มาเป็นเพื่อนกันได้เนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปไหนเนาะ กินตำถั่ว ใส่พริก สามร้อยเม็ด เผ็ดเหลือเกิน แค่นี้ก็อิ่มแล้วทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ลุงกะ สิขอตัวลาไปก่อนเนาะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อๆไปเนาะแล้วก็ ขอบคุณสำหรับ คอมเมนต์และกำลังใจทุกคนที่ ส่งเข้ามาให้เนาะก็ เจอกันใหม่ ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดติดตามเยอะๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย